Good morning ค่ะ วันนี้นะคะ โอ๊คก็อยากมาส่งพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ คือเมื่อเช้านะคะได้ออกมานั่งเขียนว่าวันนี้นะเราจะทำอะไร เราต้องการที่จะทำเป้าหมายอะไรของเราให้สำเร็จนะคะ แล้วบังเอิญเนี่ยไปเจอmessage ไปเจอบทความนะคะของคุณโทนี่โรบิน แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลย เพราะว่าสิ่งที่คุณโทนี่โรบินบอกมานะคะ ว่าชะตาชีวิตของเราอ่ะกำหนดจาก3สิ่งนี้นะคะ แล้ว3สิ่งนี้คืออะไร ข้อ1เลยคือการที่เราต้องรู้นะคะว่าเรากำลังโฟกัสอะไรอยู่ ข้อ2นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราโฟกัสอะไรอยู่ ทีนี้เราต้องรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เราโฟกัสนั้นอ่ะมันมีความหมายต่อชีวิตเรายังไงนะคะ ข้อ3ไอ้สิ่งที่เราโฟกัสนั้นอ่ะมันมีความหมายกับเราแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราจะสามารถสร้างสิ่งนั้นอ่ะให้สำเร็จได้ยังไง มันมีวิธีการยังไงนะคะ แล้ว3สิ่งนี้นะ คิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะกำหนดโชคชะตาอย่างที่ตัวเองได้ในทันทีเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะวันนี้ก็ออกมานั่งข้างนอก ออกมาเขียนงานนะคะ ออกมาเขียนบทความแล้วก็เตรียมสอนด้วยแล้วได้ออกมาข้างนอกออกมาสูดบรรยากาศนะคะ แล้ววันนี้จริงๆแล้วอยากจะ grounding ด้วย คือเขาบอกนะคะว่าวันละ10นาที วันละ10นาทีนี่คือจะดีมากกับการที่เราได้อยู่กับธรรมชาติสัมผัสพื้นดินพื้นทราย พื้นอะไรก็ได้ที่มันเป็นธรรมชาติ หรือกับการที่ออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ คือมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นพลังนะคะ บวกกับก็ยังไม่เคยทิ้งนะซุปเปอร์กรีนของโอ๊กนะคะ คือโอ๊กชอบมาก ถึงมากที่สุดเลยอะใช่ไหมคะ น้องนกก็คือยังส่งสัญญาณว่าใช่ค่ะแม่ ใช่ค่ะแม่กินแล้วดี คือกินแล้วสดชื่นนะคะ ถ้าใครนะ มีโอกาสนะคะที่อยู่บ้านเอาอะไรมาปั่นกินก็ได้นะคะ หรือใส่ขิงไปนิดนึงตอนเช้านะ คือจะบอกว่าอุ๊ยการถ่ายท้องนี่คือดีมาก มันถึงทำให้เรารู้สึกสดใสสดชื่น เพราะว่าในบางครั้งนะ ถ้าเรามีระบบขับถ่ายที่ไม่ปกติอะค่ะ เราจะมีความรู้สึกหงุดหงิด สิวจะขึ้นจะรู้สึกลมตีขึ้นมาสารพัดนะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยทำให้โอ๊คเนี่ยอยากตอนแรกอะตั้งใจว่าจะทำ3วัน แต่พอทำไปทำมาแล้วรู้สึกชอบ รู้สึกว่ามัน ได้ผลลัพธ์อะไรบางอย่างกับตัวเอง ก็เลยคิดว่าอยากจะทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วโครงการหน้าของโอ๊กอะโอ๊กก็กะว่าจะกิน plant based ที่ตอนนี้เขากำลังกินกันเนาะที่พยายามลดเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าพอไปอ่านบทวิจัยอะไรมามากมายแล้วอะ คิดว่ามีหลายคนเลยที่เขาบอกว่าจากคนที่เคยเป็นมะเร็งพอมากินพืชผักถั่ว เต้าหู้สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันทำให้เซลล์นั้นตาย เพราะว่าเราไม่ได้เสริมสร้างใส่อาหารอะไรเข้าไปที่มะเร็งชอบ แล้วก็มีหลาย ๆ วิจัยเลย ถ้ายังไงใครสนใจยังไงเนาะเดี๋ยวโอ๊คเอามาแบ่งปันได้ เพราะว่าสิ่งนี้นะคะโอ๊คก็เริ่มเข้าคอร์สเรียนแล้วเหมือนกันกับการที่จะทำโปรแกรมนี้ เพราะว่าตอนแรกอาจจะยังทำไม่ได้เนาะ3 มื้อต่อวันอะไรเงี้ย แต่จะค่อยๆลดเนื้อสัตว์ลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆกิน ผักกินถั่วกินเต้าหู้แทน อันนี้ก็ต้องมาลองดูเนาะแล้วก็ ถ้าวันไหนโอ๊คทำเมนูอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวโอ๊คจะเอามาแบ่งปัน เพราะว่าสิ่งนี้มันดีด้วยนะคะ คือเราละลดเนื้อสัตว์เนาะแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถสร้างบุญได้ด้วยไปในตัวนะคะ ยังไงวันนี้มีความสุขมากๆนะคะ ขอส่งกำลังใจให้ทุกคน มีพลังในวันศุกร์นะคะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์แล้วจะได้หยุดพักผ่อน นอนเกาพุงอยู่ที่บ้าน <laughs> โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ